มาดูกันว่ามันจะเอาชีวิตรอดที่ชายหาดที่เกาะอะไรแบบนี้ได้ไหม
อันนี้มันสามารถที่จะจุดไฟได้ ตอนนี้ดวงอาทิตย์กำลังจะตกแล้ว โอเค มันเป็นอะไรที่ยากมากเลย เพราะผมก็ไม่เคยลงทะเลอะไรแบบนี้ คือมันเป็นครั้งแรกในชีวิตนะ เราจะเอาไม้ระวังด้วย กลัวมันจะมีสัตว์ที่มีพิษ ขอให้ติดเถอะ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อันนี้ไม่รู้จักว่ามันคือปลาอะไร ดูสิ กว่าจะติดได้ ผมต้องเปลี่ยนใช้โฟม
เน็ตก็ไม่มี โอ้
ย
I'm here when you need a friend. I'm here when you need a hand. I'm here when you need a smile. I'm here when nobody cares. I'm here when you need a friend.
Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. ผมอีกแล้วกับ Burhan Jul เดี๋ยววันนี้เราจะมาติดเกาะนะฮะ ตอนนี้ผมอยู่ที่เกาะหินยาวอีกครั้งนะฮะ ก่อนที่จะไปชมคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป Sayo nok gi maye lu seta. Nah, sebab ni masuk asar doh. Kito gi maye asar siap. Kito maye sudoh. Kito gi เอาชีวิตรอด Nah, nok เอาชีวิตรอด bek mano tu? Gi tengok lagi, okey? คืออยากจะบอกว่าเส้นทางเนี่ยลำบากมาก Kalu jale salah sikit ก็คือ juluh lah. อันนี้เป็นที่ละหมาดของเรา เราจะละหมาดกันตรงนี้ ซึ่งตอนนี้ kito pun sudoh doh maye nah. Yang pertamo kito nak buat tu iaitu buat danga. Buat danga tutup nok duduk male ni, nok tido male ni. Lepah tu sudoh buat danga, kito nok gi cari bare make ni. Danga kayu, dekat-dekat masuk maghrib lagi kito nok mula cari kayu api, nok tutup, nok buat pingak api male ni. Sebab kito ni duduk, ni patah belah ni patah. Ni lorang perahu lalu. จริงๆแล้วมากันหลายคนนั่นแหละ แต่ผมอยากจะถ่ายแค่คนเดียว
I feel so close to you. I'm in love with all these
สร้างบ้านตรงนี้แหละ ผมจะสร้างกระท่อมกันที่นี่ เพราะว่าคืนนี้เราจะนอนที่นี่ ใกล้ๆกับริมชายหาด เพราะว่าเราจะจากตรงนี้ปั๊บ แล้วก็เราจะไปหาอาหาร ใกล้จะค่ำแล้ว ใกล้จะเข้ามักริบแล้ว เดี๋ยวเราจะสร้างบ้านกันตรงนี้ เดี๋ยวอันนี้ก็มีเสื้อกันหนาว เสื้อแขนยาว แล้วก็ไฟแช็กเพื่อที่จะก่อไฟคืนนี้ แล้วก็มีแว่นกันน้ำเพื่อที่เราจะไปหาปลากันคืนนี้ว่าจะได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ โอเค ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป
You were from town and I was from the city. You were the smart one and I was half crazy.
ว่าตรงนี้มันน่าจะอยู่ได้ละ เดี๋ยวตอนนี้เราจะไปหาเสบียง จะไปหาน้ำแถวๆริมชายหาด มันน่าจะมีแหละสักขวดสองขวด อันนี้กินได้ไหม เดี๋ยวผมจะดูก่อนว่ามันน้ำสะอาดไหม Kalau aku nak makan takut. โอเคน้ำสะอาดเดี๋ยวเราจะเอาอันนี้ขวดหนึ่ง เดี๋ยวเราจะไปหาอีก หลายๆขวดเลย มันน่าจะเจอเดี๋ยวผมจะไปหาอะไรที่อยู่บนเนี่ยบนชายหาดเนี่ย อันนี้ผมไม่กล้าเลย <laughs> ผมไม่กล้าเอาอันนั้นเดี๋ยวเราจะไปหาต่อเรื่อยๆจนกว่าจะเจอ อะไรก็ได้ถ้าเจออะไรผมก็จะเอาให้หมดเลยก็เดี๋ยวจากนั้นเดี๋ยวเราจะไปหาเศษไม้อะไรประมาณนี้เพื่อที่จะก่อไฟคืนนี้ มาดูนี่ผมเจออะไร อันนี้มันสามารถที่จะจุดไฟได้ง่ายเวลาเราอยู่ในทะเลว่าอยู่ในป่าอะไรแบบนี้เราต้องหาใบไม้หรือว่าอะไรก็ได้ที่มันแห้งๆเป็นแบบนี้เดี๋ยวเราจะเอานะ เราจะเอาให้มันเยอะๆเลยเพราะว่าเวลาเราจุดไฟมันง่ายมันติดง่ายอะไรประมาณนี้ เนี่ยเวลาเราจะเก็บก็ทำอย่างนี้ ปุ๊บ แล้วก็ ใส่ในนี้เลยปุ๊บ โอเคเดี๋ยวเราไปหาอะไรต่อที่มัน เจออะไรผมก็จะเอาให้หมดเลย คือสิ่งที่ผมพามาก็ ไฟแช็กเสื้อแล้วก็เนี่ยกล้องอีกอย่างผมอยู่ตอนนี้นะมันไม่มี Wi-Fi เลยนะผมไม่มีเน็ตนะผมบอกตรงๆว่าผมไม่มีเน็ตนะตอนนี้ดวงอาทิตย์ กำลังจะตกแล้วก็จะเข้ามักริบแล้ว เนี่ย เดี๋ยวผมจะไปหาของอะไรก่อนผมต้องรีบแล้วเพราะว่า มันกำลังจะดึกแล้วจะเข้าค่ำแล้วหาอะไรก็ได้ที่มันกินได้ ผมไม่อยากจะเข้าเลยในป่านู้นมัน เงียบๆยังไงไม่รู้ เราตีกลับแล้วกันนะเพราะว่าเรามาไกลแล้วนี่ โอ้ เจอรองเท้าด้วย ใส่แล้วกัน โอ้สบายเลยเว้ย โอ้ ผมเจอไอ้นี่ทุกคน มันน่าจะช่วยผมเวลาผมดำน้ำได้นะเดี๋ยวผมจะกลับไปที่ กระท่อมผมก่อนเพราะ มันใกล้จะดึกแล้ว โอ้ เดี๋ยวไม่ได้มาขากล้องไม่ได้มาด้วยอะไรประมาณ นี้ผมจะเก็บในกระเป๋า ผมกลัวคืนนี้ฝนจะตกกลัวว่ามันเปียกอะไรแบบนี้ ไปตั้ง โอเคอันนี้นะ แล้วก็ คือเราต้องไปหา อาหารเสบียงที่เราจะทานในคืนนี้เพราะถ้าไม่มีอาหารเราจะอยู่ไม่ได้ ตอนนี้ผมก็พร้อมแล้วที่จะไปหาปลา มีการดำน้ำ แล้วก็หาอะไรก็ได้ที่มันกินได้ ที่มันอิสลามสามารถกินได้ ผมก็จะกิน ผมจะไปหาปลาแล้วนะ เพราะว่าตอนนี้เริ่มดึกแล้ว เพราะว่าถ้าจะเดี๋ยวผมจะไม่เห็นอะไรเลย แล้วก็ผมก็จะไม่ได้กินปลาด้วย เดี๋ยวเรารีบไปหาปลาแล้วกันนะ อ๋อ มีแมวด้วย เนี่ย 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 กว่าจะถึงจุดนู้นได้นู่น ประมาณอีก 500 เมตรอะ โอ้ย หาปลาคืนนี้ อัลลอฮ์ หาตรงนู้นนะ เดี๋ยวเราจะลงด้านล่างแล้ว ขอให้ได้เถอะ คืนนี้ถ้าไม่ได้ กินมาม่าแน่นะ โอเค เดี๋ยวเราจะลงด้านล่างนี้แล้วกันนะ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม มันเป็นอะไรที่ยากมากเลย เพราะผมก็ไม่เคยลงทะเลอะไรแบบนี้ คือมันเป็นครั้งแรกในชีวิตนะ คือมันไม่ได้น่ากลัว แรกๆเนี่ย ผมกลัวเวลาผมจะดำน้ำอะไรแบบนี้ แต่พอผมไปดำน้ำเนี่ย คือมันไม่ได้กลัวอะไรเลย คือเราเองอะที่ฝัน เอาแต่ฝันแบบว่ามีสิ่งสัตว์ประหลาดที่อยู่นั่น จริงๆแล้วมันไม่มีอะไรที่จริง แล้วคืนนี้ผมจะต้องกินอะไรวะ เพราะว่าผมก็กลัวเหมือนกัน มันเข้ามักริบแล้ว เดี๋ยวผมจะละหมาดมักริบมาก่อน เราจะไปหากิ่งไม้เศษไม้อะไรแบบนี้ เราจะย่างแล้วก็กินกันคืนนี้ ไม่ไหวจริงๆแล้ว Enak ni lebih. Ni seekor dua susah. ผมเอาปลาของเพื่อนแล้วกันนะ สักสองสามตัว พอละ คือเราได้ปลาแล้วนะ ผมไปขอเพื่อนมา คือเราจะย่างกันแล้วกัน เอาน้ำละหมาด อันนี้ขอจากเพื่อนมานะ ตอนนี้ผมละหมาดเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไปกองไฟกัน Bagi pingat api sebab ถ้าคืนนี้เราไม่กองไฟ เราจะไม่ได้กินปลา และก็เราก็จะหนาว ผมไม่ได้พามาที่นอนอะไรแบบนี้ ผมแค่พาชุดนอน ชุดกันหนาว มันไม่ได้กันหนาวมากสักเท่าไหร่ โอเค เดี๋ยวผมจะไปกองไฟแล้วกันนะ เนี่ยผมจะเอากิ่งไม้ที่อยู่แถวๆนี้แหละ มากองไฟ มันน่าจะได้อยู่แล้วล่ะ ตอนนี้ก็ดึกแล้วนะ เวลาเราจะเอาไม้ระวังด้วย กลัวมันจะมีสัตว์ที่มีพิษ อ๋อ อย่าไปอันนั้นมากเกินไป โอเค เราจะก่อไฟตรงนี้แล้วกัน ตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่ดีที่สุดแล้วล่ะ ขอให้ติดเถอะ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ลมมันแรง อ๋อ เชี่ย Bismillahirrahmanirrahim. โอเค ได้แล้ว ได้แล้ว ดู ดู Bismillah, bismillah, tak lari boleh. กูจะได้ก่อไฟไหมวะ โอ้ ดูสิ กว่าจะติดได้ ผมต้องเปลี่ยนใช้โฟม อันนี้มันใช้ไม่ได้ อ้าว ตอนนี้ผมกำลังจะเอาน้ำปลานะ นี่ปลาที่เราได้ ไม่ใช่ที่ผมได้หรอก ที่เราได้หรอก อันนี้ผมไปขอเขามา ใหญ่ๆ เนี่ย ไปทอดแล้วนะ เดี๋ยวผมจะอันนั้นก่อน อันนี้คือปลาอะไรนะ ส่วนอันนี้จะเป็นปลาตัวใหญ่ นี่ โอเค ช่องอะไรนะพี่
ช่อง Burhan Jul ครับ
อ๋อ มีช่องแล้วเหรอ
ครับผม
อันนี้คือปลาใหญ่นะ เขาไปจับเมื่อกี้เอง มันน่ากลัวมาก ใหญ่มากเลยดู ส่วนอันนี้จะเป็นปลาตัวใหญ่ นี่ อันนี้ผมทำมาม่ากินแล้วนะ หิวมากเลย ยังไม่มีช้อนอีก <laughs> โอ้ ร้อน ร้อยแหละกาแฟนี่ ร้อยจริงๆ โอ้ ดีที่มีช่องของเบฟี่ โอ้ มาช่วยเรา บังเบฟี่ก่อน นี่ นี่ ไม่มีไม้ เอ้ย ไม่มี อะไรวะ นี่ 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 ไม่ไหวแล้ว โอ้โห มันจะเผาทะเลแล้ว ดูปู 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 หายไปละ เดี๋ยวผมขอนอนก่อนคุณ ไม่ไหวละ เดี๋ยวเราไปเจอกันพรุ่งนี้เช้าแล้วกันนะ โอเค เดี๋ยวผมจะไปนอนที่เหมือนเดิม คือผมขอนอนก่อนนะครับทุกคน คือผมไม่ได้พาอะไรมาเลย พาแค่เสื้อกันหนาว ตอนนี้ผมนอนอยู่บนหิน ผมไม่นอนดึกเนี่ย ผมกลัวสิวจะขึ้นอีก ถ้าผมนอนประมาณตี 1 ตี 2 ตี 3 เนี่ย สิวจะขึ้นเลย คือ saya tidur tak nyenyak. เดี๋ยวผมจะจุดไฟกองไฟแล้วกันนะ อันนี้ผมอยู่ Saya duduk hujung suk dengan air laut. ก็อยู่คนเดียวด้วย จริงๆ เพื่อนๆ เนี่ยอยู่ข้างหน้าหมดเลย ผมไม่รู้ว่าพวกเขาไปเมื่อไหร่ ก็เลยทิ้งผมอยู่คนเดียว คือผมก็เหงาๆ เงียบๆ คนเดียว เดี๋ยวผมจะจุดกองเผาไฟแล้วกันนะ จะจุดตรงเนี้ย ตรงนี้ จุดตรงนี้ เนี่ย จุดตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยวผมจะไปเอากระเป๋า นี่ผมนอนตรงนี้ นี่ ดีนะที่พาไฟแช็กมา อย่าบอกว่าไม่มี Adalah แป๊บนึงนะครับทุกคน ผมลืมไฟแช็กที่นู่น ที่ผมกองไฟเมื่อกี้ ที่ผมกินอะไรอยู่เมื่อกี้ ก็เลยไม่รู้ต้องทำไง ก็อยู่อย่างเงี้ย นอนอะ เน็ตก็ไม่มี โอ้ เหี้ย
แป้ง แป้ง แป้ง
มันคืออะไร
แป้ง แป้ง แป้ง
Apo?
Apo? Buleh make?
<laughs> Buleh. Oh, yo duk tido dah tu lu, kito buka gisak, tahu yo. Kamu, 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 sombak.
บรรยากาศยามเช้านะฮะทุกคน เดี๋ยวผมจะไปละหมาดซุบฮี ยังไม่ได้ละหมาด โอ้ย โอ้ย นี่ผมนอนข้างๆ แคบๆ ตรงนี้ เขาออกไปหาปลา
They feeling the ones we hail are the worst of all, and the bloods run stale.
I wanna hide the truth, I wanna shelter you, but with the beast inside, there's nowhere we can hide. No matter what we breed, we still are made of greed. This is my kingdom come. This is my kingdom come. When you feel my heat, look into my eyes. It's where my demons hide. It's where my demons hide.